สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม โดยที่ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สอง อี พี อี พี หนึ่ง สอง คู่ อี พี สอง สอง คู่เช่นเคย และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง สอง คู่ เป็นศึกเซกุนด้าสเปนด้วยกันทั้งสองตัวนะ คู่แรกเป็นการระหว่างเรซซิ่งเจอกับซาราโกซา แล้วก็เตเนริเฟ่เจอกับเอสปันยอน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคป เรซซิ่งเจอกับซาราโกซา เซกุนด้าตีสอง เรซซิ่งต่อลบสิบ ราคามีมาแค่น้ำ เรซซิ่งจะได้ลงเล่นในฐานะเจ้าบ้าน ซึ่งเป็นจุดขายจุดแข็งของพวกเขามาโดยตลอด การเลื่อนชั้นขึ้นมาในเซกุนด้าได้เกมในบ้านนี่คือหลักสำคัญ และพวกเขาก็เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในลีกที่สูงกว่าได้อย่างโอเคเลย ลงเล่นไปแล้วหกเกมลีกพวกเขาชนะ สอง เสมอสาม แพ้แค่เกมเดียว มีแล้วเก้าคะแนนอยู่อันดับที่สิบของตาราง ในขณะที่ซาราโกซ่าครับฤดูกาลนี้มาแบบน่าตื่นตาตื่นใจ เพราะพวกเขาทำผลงานช่วงเริ่มต้นได้อย่างดีเยี่ยม หกเกมลีกที่ผ่านมาชนะห้าเสมอหนึ่ง เก็บไปแล้วมากถึงสิบหกคะแนน นะสมควรเลยว่ายึดหัวหาดเป็นหัวตารางได้สำเร็จ แต่วันนี้ต้องออกมาเล่นเป็นเกมเยือน นี่คือภาพรวมๆของข้อมูลพื้นฐาน อย่างไรก็ตามครับสองพูโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกเชื่อใจ ซาราโกซาทีมเยือนจ่าฝูงมากกว่า เพราะในเหลี่ยมนี้เป็นการปรับ เสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่ง ที่เลือกปรับราคาลดลงสี่ราย ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านก็เป็นสี่ต่อหนึ่งเฉกเช่นเดียวกันแต่เป็นการปรับราคาเพิ่มขึ้น ในขณะที่โอกาสเสมอขึ้นสามลงสอง เพราะนั้นราคาพูหลักๆเชื่อใจซาราโกซ่า แฮนดิแคปเป็นราคา ลบสิบนะเป็นราคาลบสิบ ในแฮนดิแคปลบสิบนี้ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับซาราโกซ่าทีมเยือน ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะฉะนั้นแฮนดิแคปนี้พูนี้ เชื่อใจจ่าฝูงและอาซาราโกซ่ามากกว่า วางใส่ต่อ ขออภัยใช้ว่าใช้ว่าวางใส่ต่อได้ไหม ใช้คำว่าอยู่กับเรอัลซาราโกซาดีกว่า ในราคามีแค่น้ำเนี่ย ไม่รู้แหละท่านจะเจอในราคาไหนก็แล้วแต่มันจะมีแค่น้ำไม่ว่าจะลบสิบบวกสิบเสมอ ให้อยู่เรอัลซาราโกซาจ่าฝูง เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งใน อี พี สอง ศึกเซกุนด้าสเปน ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปเตเนริเฟ่เอสปันยอน แข่งขันกันตอนตีสองเหมือนกัน ราคาสนนเสมอ เจ้าบ้านเตเนริเฟ่ สองทีมกลุ่มนำครับ เตเนริเฟ่นั้นอยู่อันดับที่หกของตาราง ก็ถือว่า ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะ ชนะสี่แพ้สอง มีแล้วสิบสองคะแนนนะสำหรับเตเนริเฟ่ทีมอันดับที่หกนะ สิบสองคะแนน ในขณะที่เอสปันยอน ก็ลงเล่นไปแล้วหกเกมลีกเช่นเดียวกัน แต่ ทรงพวกเขา ค่อนข้างจะดูดีเพราะว่า ยังไม่แพ้ใครนะ พวกเขามีอยู่สิบสี่คะแนน จากผลงานหกเกมที่ผ่านมา ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ อย่างไรก็ตามสำหรับเกมคู่นี้ ราคาเปิดมาอิงเจ้าบ้านก็พยายามมองอยู่ว่าทำไมถึงอิงเจ้าบ้าน ก็ปรากฏว่าเตเนริเฟ่ก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านได้ดี นะข้อมูลพื้นฐานประมาณนี้แหละ นะครับผมไม่แม่นในเรื่องเอ็นปันยอนเท่าไหร่นะแต่รู้ว่าอยู่อันดับที่สองเนี่ย เอ่อแล้วก็มีอยู่สิบสี่คะแนน นะครับแต่ว่าผลงานในช่วงหกเกมนี่ เอ่อไม่แน่ใจว่าชนะเสมอเท่าไหร่นะ ก็ประมาณประมาณการเอา ส่องพูดูแฮนดิแคป ส่องพูดูแฮนดิแคปเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับเอ็นปันยอนทีมเหยื่อนะปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วนห้าราย ช่องเสมอลงสามขึ้นสองขออภัย ลงสองขึ้นสาม ส่วนช่องทีมเจ้าบ้านเตเนริเฟ่ปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะนั้นทุกอย่างในราคาพูอยู่ที่เอสปันยอน ที่เห็นเหมือนเหมือนกัน ในขณะที่ตัวแฮนดิแคปเป็นราคาเสมอเตเนริเฟ่ ในช่องเจ้าบ้านเตเนริเฟ่ปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง และสี่เจ้าที่ปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่งก็ปรับราคาลดลงในช่องเอสปันยอน สี่ต่อหนึ่งเช่นเช่นเดียวกันเพราะนั้น ทั้งพูทั้งแฮนดิแคปแหละยืนอยู่กับ เจ้านกแก้วเอสปันยอนทีมเยือน กรณีแบบนี้มองว่าถ้าหมูชนะไม่ได้ก็ไม่แพ้ แต่โอกาสชนะอยู่ที่เอสปันยอนนะถ้าพูนี้แฮนดิแคปนี้นะ อยู่รองเอสปันยอน นะต้องใช้คำว่าอยู่รองถูกไหมเสมอเตเนริเฟ่อยู่รองเอสปันยอน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวที่สอง ใน อี พี สอง ศึกเซกุด้าประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ ยู เอส ปันยอนนะครับ เพราะฉะนั้นใน อี พี สอง สองคู่ในศึกเซกุด้าก็สรุปง่ายๆ ยู ซาราโกซากับ ยู เอส ปันยอน อยู่ทีมเยือนทั้งคู่อ่ะ ใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง ก็รบกวนติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดี